อุ้ย <laughs> ตอนนี้นะคะมาถึง Escape Room ค่ะ ที่เมืองไทยมีด้วยแล้วตื่นเต้นมากคือจริงๆเนี่ย
พลอยยังไม่รู้เลยมันคืออะไร
พี่คริสไปเห็นที่เมืองนอกตอนช่วงคริสต์มาสไปเที่ยวมาแล้วแบบเหมือนมีรถเมล์ผ่านมาแล้วเป็นป้ายแบบ Escape Room เหมือนเกมในโทรศัพท์อ่ะที่แบบเหมือนต้องแบบหา clue ไปเรื่อยๆแล้วถึงจะออกจากห้องได้แล้วก็แบบว่า แล้วเนี่ยเป็นแบบว่าเขาจะเอาเราเข้าไปอยู่ในห้องแล้วเขาก็จะมี clue ซ่อนไว้แล้วเราก็ต้องออกมาให้ได้ภายใน 45 นาที
ก็คือเหมือนแบบว่าผ่านด่านไปทีละนิดทีละนิดในการที่เราต้องไขปริศนาอารมณ์
มากเลย
CSI
ไม่ใช่
อ่ะลองไปดูซิ
ตื่นเต้นมากอ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะมีห้องอะไรบ้างคะ
เราจะมีทั้งหมด
ค่ะ
6 ห้องนะครับจะมีห้อง Up ห้อง Mummy Prison Break Mystery Room Room 13 แล้วก็ Crime Scene นะครับ
อุ้ย crime scene สิพี่คริส CSI
พี่ๆสนใจเป็นห้องไหนครับ
ไง
จริงๆอ่ะการเล่นครั้งแรกเราก็ควรจะเลือก difficulty แค่3ดาวแต่ว่า
Crime scene ไงเราเป็น CSI พี่คริส
พลอยมั่นใจเหรอว่าเราจะ5 ดาว
ดูบ่อยดูบ่อย
ห้องไหนสนุกสุดคะห้องไหนสนุกสุด
CSI เอ่ย
สนุกสุดก็ต้องเป็นห้องนี้ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าห้องนี้คือห้องที่ยากที่สุดด้วย
CSI เอา
ห้องที่ยากที่สุดด้วยชื่ออะไรคะ
เอาให้กลัวชื่อมาร์คครับ
มาร์ค
ครับผม
คุณมาร์คต้องเข้าไปกับเราแล้วล่ะเพราะว่าเรากลัวเราออกไม่ได้
ได้ครับ
อ๋อเราเข้าไปแค่สองคนเหรอ
ใช่ค่ะกับทีมงานค่ะซึ่งทีมงานทำหน้าอย่างเงี้ย
ทีมงานก็คือทำเป็นไม่ช่วย
กูไม่ช่วยนะกูไม่ช่วยนะอย่างเงี้ยค่ะแต่ละห้องราคา
ราคาเท่ากันครับ คนละ 550 บาท
เท่ากันหมด
แล้วเรามีเวลามากน้อยแค่ไหนอะ
45 นาทีครับ เรามีห้องใหม่นะครับ เป็นห้อง Identity V
ห้อง Identity V คือห้องนี้คือห้องนี้ค่ะ
อุ้ยเล่นน่ะ
Identity V
โอเคสรุปแล้วเราเลือกห้อง CSI Crime Scene ถูก ไหมคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเลยดีกว่า
Crime Scene
เราเหรอหรือหนู เดี๋ยวก่อนเข้าวิธีการเตรียมตัวเผื่อใครจะมาเล่นค่ะคุณมาร์คเราต้องเตรียมตัวต้องเอาอะไรมาต้องใส่ชุดอะไรยังไงต้องเพราะ
รู้ ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรปะ
ไม่ต้องเลยครับแค่เตรียมใจมาแล้ว
วันนี้เตรียมตัวเหมือนไป
อุ๊ย
ก็เตรียมสมองที่ปลอดโปร่งมา
ตายแล้วฉลาดด้วยดิ
ในขณะที่ฉันแบบนึกว่าจะไปเล่นโหดมันฮา
ไม่ชอบอะไรเลยเหรอ
เดี๋ยวมีไฟฉายให้นะครับ พร้อมยังครับ
ไป
เชิญครับ
มันคือหนังสือพิมพ์ไทยนี่ค่ะคุณ
โอเคครับ ใช่ครับ นี่เป็นห้องแรกนะครับยินดีต้อนรับสู่
ใครอะ
Escape Room Thailand นะครับ
ค่ะ
ห้องนี้คือห้อง Crime Scene The Homicide Unit นะครับห้องนี้นะครับ ลูกค้ารับบทเป็น FBI เข้ามาสืบหาคดีฆาตกรรมหญิงสาว2ศพนะครับ
เราเหรอหรือหนู ไปนี้ไม่สอง
คะ พี่คริสไม่ใช่นะมันคือสอง
เชิญเลยครับ
อุ้ยให้คุณมาร์คนำดีกว่ากลัว
ได้เชิญเลยครับ เข้าสู่ห้องที่2นะครับ
นี่ ใครตายหรือเปล่าเนี่ยตัวเอง
แต่มันมีสองอันนะพลอย
อันนี้ครับอันนี้ ลองสำรวจไหมครับ สามารถดึงผ้าออกมาดูได้เลยนะครับสำรวจให้ทั่วได้เลยครับ ว่าเดือนไหนมาก่อนมาหลัง
ยูอย่าเพิ่งบอกไอเซ
ก็คือเดือนสี่บอกแล้ว
แต่นี่ก็คือฟีดปะวะ Cut off your right hand ไม่เกี่ยวกับน้องคนนั้นนะเอามีเล็กป่ะ
แกน
อันนั้น left ear
แล้วหูอยู่ไหน
คือมาคิดในใจว่าอะไรรู้ป่ะ โง่มากพวกมึง
สามารถขอคำใบ้ได้นะครับสองคำ
เขาสมเพชเราแล้วบอย
ไปกลับบ้านเลิกเล่น
ค่ะหลังจาก76นี่คืออะไรต่อคะ
จะยอมเหรอ
ไม่ยอม
ฮะ
มันสามารถ
วายหนู
มีรูปหายไปหนึ่งอันตรงนี้
มีล็อกสองอันเนาะ
หาเบอร์อีก ดีมาก
อุ้ย อุ้ยมีดำได้ด้วยอ่ะ
R D 4 Chase of my.
นี่
ใช่ อันนี้คือไว้
จะหมดเวลาแล้วเหรอ
โดนแล้วหมดแล้ว
บอก you lose แล้ว
นี่คือแพ้ พลอยมั่นใจเหรอว่าเราจะ5 ดาว
คริส ดูบ่อยดูบ่อยแพ้ก็เฉลยดิ
ไม่เอาไม่เฉลยอันนี้เอาก่อนดิเอาอันนี้ก่อน
เด้อ เอว เอานางไปด้วยไหม
มันต้องหาทางออกให้ได้
นี่ไง
เนี่ยแซลลี่ต้องเสียบอะไรสักอย่างเว้ย ออกแล้วค่ะ น้องแซลลี่ต้องช่วยเราได้ นี่ไงเห็นป่ะ I told you ว่าน้องแซลลี่ต้อง
ก็ใช่ไงให้หิ้วน้องออกไปด้วย
เสียบ โอเคแซลลี่ขอออกหน่อย
อ๋อเอา
เย
เย้้ ยากเหมือนกันนี้
ก็ difficulty เบอร์ 5 สนุกจริงๆ
มันจะมีความแบบ
45 นาทีเร็วมากอะ
อย่างเงี้ยมีความอย่างเงี้ย
แต่มันยากนะ เอาละค่ะ ใครอยากจะแบบว่าไขสมองเหมือนฝึกสมองตัวเองก็มา
อันนี้คือแบบว่า อยากจะกดอะไรก็ได้ให้แบบว่าเมื่อไหร่จะออกอ่ะเพราะว่าไม่รู้แล้วว่าไม่ยอมแพ้ยอมแพ้อย่างเงี้ย
อึดอัดเหรอ ไม่ยอมแพ้สิ เราต้องแบบไอ้นี่ไปเรื่อยๆไม่ยอมแพ้
นี่เป็นฝ่ายไม่ยอมแพ้นี่เป็นฝ่ายไม่ยอมแพ้
อะ
สนุกค่ะมาเยี่ยมชมได้ไม่ได้มีแค่ CSI แต่จริงๆแล้วมีห้องอื่นที่แบบน่าเล่นมากเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเล่นต่อเลยไหม
เชิญค่ะ
เพราะฉะนั้นใครอยากจะมาเล่น Escape Room Thailand แบบนี้นะคะ มาได้ที่ไหน MBK
มาที่ MBK ค่ะอยู่ชั้น 7 ค่ะก็ขึ้นมาแล้วก็ง่ายมากค่ะง่ายมากเป็นโซนที่มืดที่สุดในห้างแล้วแหละตอนเนี้ย
7 นะคะ ขอบคุณคุณมาร์คด้วยค่ะถ้า
ขอบคุณครับ
จริงๆ
ได้
ขอบคุณพี่ๆเหมือนกันครับ
ถ้าไม่มีพี่มาร์คอยู่ข้างในคือแบบ
คือออกไปได้นะ
ไม่รู้เรื่องไปเลย
ออกไปได้นะ
จนเลยอยากให้ทุกคนมาร่วมเล่นด้วย
ใช่เพราะฉะนั้น
เราก็เลยมีรางวัลให้
เราจะมีรางวัลให้ทั้งหมด3รางวัลรางวัลละ
2 ใบ
2ใบนะคะตอบคำถามง่ายๆมากๆคำถามคือ crime scene ที่คริสกับพลอยเข้าไป investigate เมื่อกี้นี้ มีทั้งหมดกี่ห้อง
เข้าไปกี่ด่านอะประมาณนี้
ใครตอบมาเร็วที่สุดนะคะจะได้รับรางวัลไปเลยมี3รางวัลนะเราจะมาเช็คคำตอบแล้วก็เวลาที่คุณโพสต์คำตอบของคุณ3 ทุ่ม
ตอบก่อนได้ก่อนจ้า
ขอให้คุณ สนุกไหมคะ
สนุกสนุกแบบเฮ้ยเราต้องอยากเล่นอีกเพราะว่าเรารู้สึกว่า เหมือนเมื่อกี้เราแพ้ไปหน่อยอะ เหมือนมันใช้เวลาแบบนานไปนิดนึง
ใช่เมื่อกี้ ใช่
ต้องไปห้องอื่นเพราะเราจะได้รู้
อยากไปห้องอื่นอยากเล่นแล้วอะวันนี้ไม่ไหวแล้วเหรอ
ไม่เพราะ เรารู้เทคนิคแล้วไงว่าแบบมันมาเวไหนเราก็จะเริ่มรู้แล้ว
6785 <laughs> มาร์คแบบ มาร์คคือลงไปดิ้นหัวเราะแล้วว่าทำไมโง่กันจังวะ Horwang Sisters